ตัดนะอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยเป็นดินธรรมชาติดินข้างล่างนี่เป็นดินอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะดินอุดมสมบูรณ์ดี นะครับ อีกปีหน้านี่ก็เป็นดอกแล้วครับ สามปีผลลัพธ์ก็จะเป็นดอกเป็นดอกเป็นผลนะผมจะลองเบิ่ง เมื่อครับไม่ต้องไป อ่านนั่นน้ำเพลินให้เพิ่นแตกไป นะครับเฮ้าแตกพันนี่เดียวเช่แล้ว แตกพันแตกสองพันสามพันคลิปเพิ่นจะแตกแสนแตกล้านก็ยาเพิ่นพี่น้อง เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ แตกหาร้อยเฮาก็ดีใจแล้ว มองเข้าไปเบิ่งเห็นพี่น้องมาซองเบิ่งหมดซั่นดอก <laughs> เอาไปซองเบิ่งพี่น้องนะครับถ้าแตกขึ้นได้หลายนะครับ บางครั้งก็ก็อยากได้คืออยากได้อยู่แต่ว่าอ่าบ่รู้ว่าเฮาจะทำได้ไงเฮาก็ทำไปคือเฮาทำเนี่ยเนาะ โอเคแล้วถือว่า อ่าต้นๆแล้วเฮาซ้ำได้เฮานี่ แล้วที่ผมภูมิใจก็คือคลิปเรวตะ คลิปเรวตะกับคลิป อ่าขอน้ำกินขอน้ำกินพี่น้องนะ จอมยุทธนั่นแหละเนาะ มื่อนี้ก็มาสวนครับเนี่ยมาสวนมาเล่นสวนมือเก่า นะบ่มีหยังรอไปรอมาเนี่ยครับ ชีวิตจริงครับบ่ต้องไป อ่านนั่นน้ำเพิ่นให้เพิ่นแตกไป นะครับเฮาแตกพันนี่เดียวเช่แล้ว แตกพันแตกสองพันสามพันครับบ่ต้องไป อ่านนั่นน้ำเพิ่นให้เพิ่นแตกไป นะครับเฮาแตกพันนี่เดียวเช่แล้ว แตกพันแตกสองพันสามพันสองพันขึ้นก็ดีใจ อ่าพี่น้องเพิ่นยังบ่รู้จักเฮา ช่องใหม่ๆสิ ที่เติมใหม่ๆคือเฮาแตกพันสองพันถือว่าเก่งแล้วเยี่ยมแล้ว <laughs> แม่นบ่พี่น้องว่า อ่ามาอาทิตย์หนึ่งบนว่า อันนั้นก็เรื่องของเพิ่นนะเขาส่งไปเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งหรือใกล้จะหมดเขตเนี่ยเขาได้ อ่านะครับ มีคนชมเขาเป็นร้อยเขาก็ดีใจ สองร้อยสามร้อยเขาก็ดีใจ แต่ภูมิใจเขา คลิปมีคลิปเดียวครับไม่ต้องไป อ่านนั่นน้ำเพิ่นให้เพิ่นแตกไป นะครับเฮาแตกพันนี่เดียวเช่แล้ว แตกพันแตกสองพันสามพันนะครับ มีคนชมเขาเป็นร้อยเขาก็ดีใจ สองร้อยสามร้อยเขาก็ดีใจ แต่ภูมิใจเขา คลิปมีคลิปเดียวถ้าแตกขึ้นได้หลายนะครับ บางครั้งก็ก็อยากได้คืออยากได้อยู่แต่ว่าอ่าบ่รู้ว่าเขาจะทำได้ไงเขาก็ทำไปคือเขาทำเนี่ยเนาะ นะครับ อีกปีหน้านี่ก็เป็นดอกแล้วทำ สามปีผลลัพธ์ก็จะเป็นดอกเป็นดอกเป็นผลนะผมจะลองเบิ่ง ต้องไปถึงว่าแตกถึงอ่าถ้าเขาแตกห้าพันเขาก็ต้องฉลอง แตกห้าพันหกพันนั่นแสดงว่าอ่าคลิปเขากำลังจะมีคุณภาพนะครับ มีคนชมเขาเป็นร้อยเขาก็ดีใจ สองร้อยสามร้อยเขาก็ดีใจ แต่ภูมิใจเขาก็ คลิปมีคลิปเดียว ช่องใหม่ๆสิ ที่เติมใหม่ๆคือเฮาแตกพันสองพันถือว่าเก่งแล้วเยี่ยมแล้ว <laughs> แม่นบ่พี่น้องว่า อ่าบ่ต้องโอเคแล้วถือว่า อ่าต้นๆแล้วเฮาซ้ำแต่เฮานี่ นะอาทิตย์หนึ่งบนว่า อันนั้นก็เรื่องของเพิ่นนะเฮาส่งไปเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งหรือใกล้จะหมดเขตเนี่ยเฮาได้ อ่าสวัสดีครับ โอเคแล้วถือว่า อ่าต้นๆแล้วเฮาซ้ำแต่เฮานี่ นะอาการขอ ขอดื่มน้ำอีกภาคสองไปอีกเนาะเฮ็ดตามคลิปภาคสองไป พี่น้องว่าจังได นะครับ มีคนชมเขาเป็นร้อยเขาก็ดีใจ สองร้อยสามร้อยเขาก็ดีใจ แต่ภูมิใจเขาก็ คลิปมีคลิปเดียวครับบ่ต้องไป อ่านนั่นน้ำเพิ่นให้เพิ่นแตกไป นะครับ เฮาแตกพันนี่เดียวโอเคแล้ว แตกพันแตกสองพันสามพันว่า มีสองคลิปคลิปเทวตาสองคลิปนะครับก็ได้คะแนนอยู่หลักสองร้อยสองพันขึ้นอ่ะสองพันขึ้นดีใจสองพันขึ้นก็ดีใจ อ่าพี่น้องเพิ่นยังบ่รู้จักเฮา โดนี่ฟักกะบโดต้นครับโด ปลูกได้จริงบ่จริงครับเนี่ยโดนี่ฟักกะบโดต้นครับโด ปลูกได้จริงบ่จริงครับเนี่ยครับบ่ต้องไป อ่านนั่นน้ำเพิ่นให้เพิ่นแตกไป นะครับ เฮาแตกพันนี่เดียวโอเคแล้ว แตกพันแตกสองพันสามพันคลิปเพิ่นจะแตกแสนแตกล้านก็อย่าเพิ่นพี่น้อง เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ แตกห้าร้อยเฮาก็ดีใจแล้ว ครับถ้าแตกขึ้นได้หลายนะครับ บางครั้งก็ก็อยากได้คืออยากได้อยู่แต่ว่า อ่าบ่รู้ว่าเฮาจะทำได้ไงเฮาก็ทำไปคือเฮาทำเนี่ยเนาะ นี่รู้เรื่องสมบูรณ์เฮ็ดหยังก็สมบูรณ์ครับพี่น้องอ่าคลิปนี้เอาข้อสำคัญก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่ครับหมดแบบโชคดีไม่ใช่มีความสุขตลอดไปครับนะครับ มีคนชมเขาเป็นร้อยเขาก็ดีใจ สองร้อยสามร้อยเขาก็ดีใจ แต่ภูมิใจเขาก็ คลิปมีคลิปเดียวเป็นอย่างสี่ นะครับอยากเต้นเขาก็เต้นได้อยากฟ้อนเขาก็ฟ้อนได้อยากล่ำเขาก็เฮ็ดล่ำได้ นะครับแต่ว่าเขา อุปกรณ์นะครับ มีคนชมเขาเป็นร้อยเขาก็ดีใจ สองร้อยสามร้อยเขาก็ดีใจ แต่ภูมิใจเขาก็ คลิปมีคลิปเดียวเนาะ มื่อนี้ก็มาสวนครับเนี่ยมาสวนมาเล่นสวนมือเก่า นะบ่มีหยังรอไปรอมาเนี่ยครับ ชีวิตจริงตัดนะอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยเป็นดินธรรมชาติดินข้างล่างนี่เป็นดินอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะดินอุดมสมบูรณ์ดี เพิ่นว่า มีสองคลิปคลิปที่ว่าตาสองคลิปนะครับก็ได้คะแนนอยู่หลักสองร้อยสองพันขึ้นนะสองพันขึ้นดีใจเนาะ มื่อนี้ก็มาสวนครับเนี่ยมาสวนมาเล่นสวนมือเก่า นะบ่มีหยังรอไปรอมาเนี่ยครับ ชีวิตจริงตัดนะอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยเป็นดินธรรมชาติดินข้างล่างนี่เป็นดินอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะดินอุดมสมบูรณ์ดี ช่องใหม่ๆสิ ที่เติมใหม่ๆคือเฮาแตกพันสองพันถือว่าเก่งแล้วเยี่ยมแล้ว <laughs> แม่นบอกพี่น้องว่า อ่าบ่ต้องนะครับ มีคนชมเขาเป็นร้อยเขาก็ดีใจ สองร้อยสามร้อยเขาก็ดีใจ แต่ภูมิใจเขาก็ คิดมีคลิปเดียวเป็นอย่างสี่ นะครับอยากเต้นเขาก็เต้นได้อยากฟ้อนเขาก็ฟ้อนได้อยากล่ำเขาก็เฮ็ดล่ำได้ นะครับแต่ว่าเขา อุปกรณ์ว่า มีสองคลิปคลิปที่ว่าตาสองคลิปนะครับก็ได้คะแนนอยู่หลักสองร้อยสองพันขึ้นนะสองพันขึ้นดีใจนะครับ มีคนชมเขาเป็นร้อยเขาก็ดีใจ สองร้อยสามร้อยเขาก็ดีใจ แต่ภูมิใจเขาก็ คลิปมีคลิปเดียวตัดนะอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยเป็นดินธรรมชาติดินข้างล่างนี่เป็นดินอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะดินอุดมสมบูรณ์ดี ตัดนะอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยเป็นดินธรรมชาติดินข้างล่างนี่เป็นดินอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะดินอุดมสมบูรณ์ดี นะครับ อีกปีหน้านี่ก็เป็นดอกแล้วครับ สามปีผลลัพธ์ก็จะเป็นดอกเป็นดอกเป็นผล นะผมจะลองเบิ่ง มองเข้าไปเบิ่งเห็นพี่น้องมาซองเบิ่งหมดสนดอก <laughs> เอาไปซองเบิ่งพี่น้อง นะ สองพันขึ้นก็ดีใจ อ่าพี่น้องเพิ่นยังบ่รู้จักเฮา คิดเพิ่นจะแตกแสนแตกล้านก็อย่าเพิ่นพี่น้อง เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ แตกห้าร้อยเฮาก็ดีใจแล้ว ตัดนะอันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยเป็นดินธรรมชาติดินข้างล่างนี่เป็นดินอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะดินอุดมสมบูรณ์ดี โอเคแล้วถือว่า อ่าต้นๆแล้วเฮาซ้ำแต่เฮานี่ นะเฮาก็บ่มีแนวสิให้พี่น้องอ่า เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งมีแต่ปลูกนี่เฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกมะม่วงปลูก ข้าวโพดคลิปเพิ่นจะแตกแสนแตกล้านก็อย่าเพิ่นพี่น้อง เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะ แตกห้าร้อยเฮาก็ดีใจแล้ว โอเคแล้วถือว่า อ่าต้นๆแล้วเฮาซ้ำได้เฮานี่ นะครับถ้าแตกขึ้นหลายๆนะครับ บางครั้งก็ก็อยากได้คืออยากได้อยู่แต่ว่า อ่าบ่รู้ว่าเฮาจะทำได้ไงเฮาก็ทำไปคือเฮาทำเนี่ยเนาะ โดนี่ก็คาโดต้นคาโด ปลูกได้จริงบ่จริงครับเนี่ยแต่บ่ต้องไป อ่านนั่นน้ำเพิ่นให้เพิ่นแตกไป นะครับ เฮาแตกพันนี่เดียวโอเคแล้ว แตกพันแตกสองพันสามพันเฮาบ่ครบซื่อๆถ้าอุปกรณ์เฮาครบพี่น้องเฮาเฮ็ดเอา นะเฮ็ดเอาแต่งเอา คิดเพิ่นแตกแสนแตกล้านเฮาก็บ่มีแนวสิให้พี่น้องอ่า เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งมีแต่ปลูกเนี่ยเฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกบักม่วงปลูก ครับต้องไปถึงว่าแตกถึงอ่าถ้าเฮาแตกห้าพันเฮาก็ต้องฉลอง แตกห้าพันหกพันนั่นแสดงว่าอ่าคลิปเฮากำลังจะมีคุณภาพตัดนะอันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยเป็นดินธรรมชาติดินข้างล่างนี่เป็นดินอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะดินอุดมสมบูรณ์ดี อาการขอ ขอดื่มน้ำอีก ภาคสองไปอีกเนาะเฮ็ดตามคลิปภาคสองไป